สวัสดีครับ สวัสดี เพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่านครับ อยู่กับช่อง YouTube รถดั้มสวยๆจารัตครับ มาซื้อน้ำมันครับ พอเห็นน้ำมันขึ้นมาราคาน้ำมันนี่ ตกใจพวดเลยครับอู้ ให้ตายสิ ราคาน้ำมันขนาดนี้ แล้วจะทำงานกันแบบไหน โอ้โห ปีนี้บอกเลยว่า ลำบากครับลำบากลำบนเลยอะ หนักเอาเรื่องครับ เมื่อวานผมคิดว่าน้ำมัน33 บาท 35 สตางค์ แต่ไม่ใช่แล้วมาดูครับเดี๋ยวจะให้ดูนี้ เท่าไหร่ เฮ้ย เสียงอย่างวะ34 บาท 15 สตางค์ ฮู้ เว้ย ตายแล้ว เติมน้ำมัน 4,000 ได้117 ลิตรเอง โอ้จะรอดปะเนาะ ทำงานหลวงจะรอดไหมเนาะครับ ของผมดีนะที่ผมได้ทำก่อน แล้วมาเหลือช่วงปลายๆเนี่ยจะเสร็จงานอยู่แล้ว มาเจอน้ำมันแพงครับจากที่จะเหลือเยอะก็เหลือน้อยแล้วทีนี้ โอ้โห ลำบากเลยครับ สู้ๆกันต่อไปเด้อพี่น้องชาวจกทุกท่านครับ ปีนี้ทำงานค่อนข้างจะ ลำบากลำบากลำบน ลำบากแสนเข็ญเลยแหละครับน้ำมันแพง กดรถให้หน่อยไม่ได้เหรอ ฮะ
หนูก็ บอกอะไรไม่ได้
โอ้ย
น้ำยัง
ตายสิ แพงโคตรๆเบนซินเท่าไหร่52 บาท
ใช่ค่ะ
52 บาท 75 สตางค์
นี่จะ 53 คุณล่ะเอาน้ำไปไหน
โอ้ โอ้ ปีที่แล้วนะ
เอาน้ำไปไหน
ฮะ
น้ำไปไหน
เอาไว้ในรถเลย
ใส่ว่ะ วางก่อนแล้วกัน
แถมM100ก็ไม่คุ้มหรอก ขวดละ12 บาทเอง
4,000 บาทค่ะคุณพี่ สะดวกสแกนจ่ายหรือว่าเงินสดจ๊ะ
ไม่มีทั้งสองเลยครับ
โอ้ไม่ได้ค่ะ <laughs> อย่าทำอย่างนั้น พูดจาไม่น่าคบหมา
ลืม ว่าไม่มีตังค์
น่าเกลียด ไม่มีตังค์ ไอ้วุ้นทำตังค์
สแกนก็ไม่มีเงินสดก็ไม่มี
พอได้ปอนระดับเศรษฐีไม่มีได้ไง
ตอนเย็นได้บ่
ฮะ
ตอนเย็นได้บ่
บ่ได้
ขอไปเก็บตังค์ก่อน
บ่ได้เพราะว่าออกกะบ่าย
ไปเก็บเงิน
2มันจะไม่ทัน
เขานัดเก็บเงินเที่ยงอ่ะ
บ่ได้ บ่ได้
<laughs> ไม่รอดแน่ครับปีนี้บอกเลยว่า สำหรับท่านใดที่ ทำธุรกิจ รถแมคโครนะครับ ก็ บางท่าน ก็ ผ่อนรถอยู่นะครับมีงวดอยู่ บางท่านก็ไม่มี ก็โชคดีไป ส่วนท่านใดที่มีงวดนะครับ ก็ ทำยังไงล่ะ ก็ได้ที่สู้ต่อไปครับ สู้ต่อไปแล้วกันเนาะ ทำไงได้เนาะ เราเลือก ที่จะทำทางนี้แล้ว แต่บังเอิญปีนี้เรามาเจอ ภาวะน้ำมันแพงครับ จากงานที่ทำแล้วเหลือ 2,000 3,000 กลับมาเหลือแค่ 1,000 ประมาณนี้นะครับ โอ้ย ลำบากแล้วครับทีนี้บอกเลยว่าลำบาก ของก็แพงครับชาวนาก็ ทำนาหว่านข้าวอะไรยังไม่ได้เลยครับฝนตกดีมาก ฝนตกแบบตอนนี้แบบไถหว่านข้าวยังไม่ได้อะบางพื้นที่อะน้ำเต็มเลย ปุ๋ยก็แพง น้ำมันก็แพง โอ้ มีผลกระทบกันหมดเลยครับ แย่เลยครับแบบนี้ครับ เศรษฐกิจแบบนี้ก็ทำอะไรก็ ระวังกันหน่อยนะครับ คิดให้ดีๆก่อนนะครับก่อนที่จะลงทุนนะครับ คิดดีๆก่อนที่จะลงทุนซื้ออะไรก็ช่าง ลอง คิดให้ดีก่อน น้ำมันแพงไม่พอ ดันมาเจอฝนอีก ทำให้งานยุ่งยากไปอีก ตายเลยครับ มีแต่หมดกับหมดครับแบบนี้ น้ำมันแพงน้อยๆทำงานเจอฝน ก็วิ่งยากเสียเวลา โดนทุกคนนะครับ สู้ๆกันต่อไปครับ เดี๋ยว หวังว่าวันข้างหน้ามันคงจะดีเองเนาะ สู้กันต่อไปนะครับทุกท่านนะครับ เหลือนิดเหลือหน่อยก็ทำไป ให้แต่มันเหลือ ไม่ใช่ทำแล้วไม่เหลือครับอันนี้ก็ไม่เอาครับต้องทำแล้วเหลือครับ เหลือไม่เยอะแต่ว่า ขอให้เหลือนิดหน่อย ผสมผสานกันไปครับ แต่เราจะไม่ทำเลยก็ ลูกน้องก็ไม่มีงานทำอีก โอ้ ก็เป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะครับ สู้กันต่อไปครับ ทุกท่านทุกอาชีพครับ สู้กันต่อไปนะครับ หวังว่าวันข้างหน้า มันคงจะดีกว่านี้นะครับ อะไรๆมันก็จะดีขึ้นนะครับ อย่าเพิ่งท้อแท้นะครับทุกท่านครับ ใครที่รู้สึกท้อแท้ให้คิดถึงคนที่ เขาลำบากกว่าเรานะครับให้นึกถึงคนที่เขาลำบากกว่าเรา คนที่เขาลำบากเขายังสู้ยังดิ้นรนชีวิตเลยครับ คนพิการเขายังสู้ยังดิ้นรนชีวิตเลย บางคนไม่มีขาเขาก็ยังสู้ยัง ดำรงชีวิตต่อไปได้นะครับ แล้วเรา มีครบอย่างเงี้ย อย่าคิดน้อยครับอย่าท้อแท้นะครับผมเป็นกำลังใจให้ทุกคนครับ สู้ต่อไปครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับ